เออวันนี้รถไม่ค่อยติดเป็นไรวะ โอเค ผมอยากจะมาทำปิ้งย่างเกาหลีซื้อ หมูสามชั้นมาอือกลิ่นใช่เลย ไม่ พักแป๊บหนึ่งผมลงมาจะเอาเสร็จปั๊บหายไปครึ่งหนึ่งควีนี่กินเปล่าตอนแรกนึกว่าแมวพอมาดูจริงๆป๊าป๊ากินเปล่าอืมก็ไม่รู้จะกินอะไรดีแล้วอร่อยไหม
Never really cared because you said your parents never gave you hugs. And as a child you were never loved. But you made me love so hard.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการครัว ฟานนะครับ <laughs> กวนตีนมาก วันนี้ผมอยากจะมาทำปิ้งย่างเกาหลี ผมมานั่งคิดในใจไว้ว่าแบบถ้าผมจะมานั่ง ถ้าผมจะมานั่งทำหมูย่างเกาหลีอะแล้วผมใช้เตาถ่าน แล้วก็มีเครื่องดูดนู่นนี่กูไปแดกร้านดีกว่า นึกออกว่าคือวันนี้เรากำลังจะไปซื้อแล้วแต่เราตัดสินใจโชคดีวันนี้รถไม่ค่อยติดเออวันนี้รถไม่ค่อยติดเป็นไรวะ โอเค โอเคครับรถไม่ค่อยติดเพราะผมหลับนะครับอืมถ้าหมูกูไปซื้อเตามานู่นนี่แล้วคนทางบ้านอ่ะ เขาอยากจะกินเขาก็แบบเอ้ยกินไม่ได้อย่างเงี้ยไปออกไปกินข้างนอกดีกว่าเพราะเขาก็ไม่อยากซื้อเตาผมก็เลยคิดดูว่างั้นเราจะกินอะไรที่มันใกล้เคียงแบบนั้นน่ะแต่ทำเองที่บ้านกินกับผัวเมียครอบครัว ผมก็เลยคิดว่าอย่างนั้นเรา ไปซื้อ หมูสามชั้นมาแล้วก็พวกผัก แล้วก็ นี่ สำคัญมากนะครับที่ตลกคือ Triple P เนี่ย เขามาสปอนเซอร์เราผมบอกตรงๆเลยนะครับเห็นอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่ ผักเนี้ยถ้าท่านผู้ชมดูคลิปเรามานานอ่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราใช้ผัก Triple P ประจำ จนทาง Triple P อ่ะเขาดูคลิปเราอ่ะ แล้วเขาเห็นผักเขาบ่อยมากจนเขารู้สึกว่าเออเขาเขาควรมาสปอนเซอร์เราแล้วแหละนะครับเขาก็เลยมาสปอนเซอร์เรานะครับ แต่ทำไมผมถึงเลือก Triple P ใช่ไหม ส่วนตัวผมอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักที่มีกลิ่น ผมไม่ชอบแบบผมไปกินร้านอาหารหลายที่แล้วแล้วผักอ่ะจะมีกลิ่น ผมจะดมผมเป็นคนไม่รู้ทำไมเว้ยผมโรคจิตป่ะก็ไม่รู้อ่ะแต่ผมเป็นคนแบบผมซื้อเสื้อผมก็จะดม เสื้อก่อนผมซื้อกางเกงก็จะดมกางเกงรองเท้าผมก็เอารองเท้ามาดมก่อน iPhone อะไรผมชอบดมก่อนมันมันทำให้อรรถรสการซื้อของมันดีขึ้นอ่ะ แต่คือของกินเนี่ยผมจะเฉพาะมากเพราะมันเราต้องเอาเข้าร่างกายเราไงแล้วผมจะดมก่อนแล้วผมเห็นหลายที่แล้วผักเหม็น นะครับตามร้านตามอะไรเงี้ยหลายหลายที่ไม่ใช่ทุกที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ผมซื้อ ผักแบบเนี้ยกลิ่นมันแบบ มันเป็นกลิ่นธรรมชาติอะกลิ่นธรรมชาติแบบมีแค่ผักอะไม่ได้มีกลิ่นอย่างอื่นอะผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้เป็นผักที่สะอาด แล้วก็ผมชอบมันก็เลยทำให้ผมตัดสินใจซื้อตลอดนะครับแต่ทาง Triple P เนี่ยเป็นผักแบบออร์แกนิกที่เขาใช้ปุ๋ยปลูกแบบธรรมชาติอะผัก Triple P เนี่ยตั้งแต่ฟาร์มจนถึงกระบวนการแบบทุกอย่างจนมาถึง วิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เขาผ่านมาตรฐานหมดเลยนะครับก็ดีมากนะครับมีขายแค่ที่ Villa market นะครับก็ลองไปดูกันได้อ่ะ มาเรามา ทำกันเลยดีกว่าอย่างแรกนะครับจริงๆแล้วเนี่ย หมูเนี่ยมันไม่ยากนะครับการทำอ่ะ ผมจะลองทำแบบเรามีหกชิ้นเดี๋ยวเราจะทำสามชิ้นแบบหมักอีกสามชิ้นผมจะทำแบบง่ายๆท่านผู้ชมดูนะหมักจริงไม่ต้องหมักอะไรเยอะมากนะครับ วิธีหมักนะครับผมจะใส่น้ำมันงาก่อนนะครับน้ำมันงาเนี่ยมันจะช่วยให้หอม แล้วก็ มี feeling เอเชียเข้าไปนะครับไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับโชยุอะ เอาตรงๆนะผมไม่ผมก็ไม่รู้ว่าเกาหลีเขาหมักกันยังไงนะผมหมักแบบสไตล์ผมกินแล้วกันผมก็ไม่อยากจะเรียกเป็นหมูย่างเกาหลีนะหมูย่างสไตล์เกาหลีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวติ่งเกาหลีก็มาว่ากูอีกหมูปิ้งย่างสเตฟานสไตล์คล้ายๆเกาหลีแล้วกัน
โอ้ยาวเกิน
ยุคนี้มันต้องยาว ยุคนี้สั้นก็โดนด่า คนแม่งเตรียมจ้องเยอะใช่ไหม บางคนตื่นมาตอนเช้าวันนี้กูทำอะไรดีวะอ๋อลืมไปกูไม่ต้องทำอะไรกูมาหน้าคอมแล้วกูรอหาคนด่าดีกว่า นี่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมส่วนตัวผมผมชอบนะครับเกาหลีเขาไม่น่าใช้กันนะครับผักชีแต่ผมอยากใส่นะครับผมชอบกินผักชี กระเทียมสัก นิดนึง
พริกค่ะ
เราก็ใส่โกชูจังเข้าไป สองช้อนนะครับ แล้วก็คลุก ถ้ามีเตาถ่านจะดีมากนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีมันก็จะแบบ มันก็อาจจะติดกระทะนิดๆหน่อยๆเราต้องเช็คกระทะทีหลังอะไรเงี้ย
โอ้
เหมือนไหมล่ะเมือง
อืมสุดยอด
กลิ่นใช่เลยมาดมดิ เห็นไหมผมแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ดมตลอด
อืม หิวแล้วพี่
หิวไหมใส่น้ำมันงาเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ครับ
โห
แล้วเราก็ วางรอไว้ ส่วนอันที่อยู่บนเขียงนะครับ เราจะมาหมักเกลือและพริกไทยเฉยๆนะครับ นี่ฮะอันนี้เราก็แค่ใส่เกลือกับพริกไทยพอ นะครับ โอเค แล้วเราก็มาเริ่มทำกันได้เลย เกาหลีแล้วไม่มีกรรไกรไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นจริงๆนะครับของเราเนี่ย original เลยนะทุกร้าน หลังๆมาเนี่ยชอบตัดไม่ค่อยขาด ต้องขอกรรไกรใหม่ตลอดเลยแต่ของเราตัดขาดนะครับนี่ ก็เมืองเหม็นไม่เจอที่คีบไง
อ๋อใช่
อือหือกลิ่นใช่เลย ไม่ ผมจะใส่กระเทียมลงไปด้วยนะครับเพื่อ เพิ่มรสชาตินิดนึงแล้วก็ได้การย่างกระเทียมที่เรามากินตอนเราแรป ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำอาหารให้กิวเทโอปป้ากินด้วยนะเพราะวันนั้นเราไปเจอแล้วเราก็นัดกันแล้ว ท่านผู้ชมก็ลองติดตามชมด้วยนะครับ นี่ถ้าพ่อผมยังอยู่นะครับท่านผู้ชมพ่อผมก็จะเป็นแบบ ได้กลิ่นแล้วพ่อก็จะเดินลงจากบันไดมา ทำอะไรอ่ะ อ๋อทำหมูย่างเกาหลีป๊าป๊า อ๋อ กินไหมป๊าป๊า ไม่เอาอ่ะ แล้วก็เดินไปเปิดตู้เย็นดู อืมเอาอะไรดีวะ ก็หยิบผลไม้อะไรนิดนึงเสร็จปั๊บขึ้นไปข้างบนป๊าป๊าไม่เอาชัวร์เหรอ ไม่เอาอ่ะมัน ผมทำเสร็จแล้วนะ พอเนี้ยผมพักแป๊บหนึ่งผมลงมาจะเอาเสร็จปั๊บหายไปครึ่งหนึ่ง ควีนี่กินเปล่าตอนแรกนึกว่าแมวพอมาดูจริงๆป๊าป๊ากินเปล่าอืมก็ไม่รู้จะกินอะไรดีแล้วอร่อยไหม ก็พอได้อะ ใจไม่ค่อยอยากกินเกาหลีแต่พอแต่มันอร่อยอะอาหารเกาหลีแม่งอร่อยจริงต้องยอมรับ ท่านผู้ชม ไม่มีเตาที่ปิ้งอะ ท่านผู้ชมใช้กระทะนะไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มมันคือเราใส่น้ำมันงานิดนึงแต่อยากคือถ้าท่านผู้ชมไม่อยากใส่น้ำมันงาก็ได้ถ้าไม่ชอบรสน้ำมันงาเราไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะมันคือหมูสามชั้นมันมีมันธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระทะมันเป็นกระทะแบบไม่ติดด้วย จริงๆใช้เตาอบที่ท่านผู้ชม โดนป้ายโดนผมป้ายยาไปก็ได้นะอันนะใช้ได้เลยอะ เอาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เราต้องมาซับมันด้วยเพราะว่า เราไม่ได้ย่างไง นี่ เนี่ยน้ำมันเยอะมากเลยน้ำมันฟรีๆ ไหนๆมีมีน้ำมันอย่างเงี้ยดีนะเพราะว่า
เติมมอไซค์
ไม่ใช่ละ
เราเจอก็จะควันขาวเลยในทุกที่ที่เราเจอ
บางคนไม่ชอบกินผักหรือบางคนกินผักยากอะไรเงี้ย ปิ้งย่างเกาหลีแบบนี้มันดีเพราะมันทำให้เรากินผักได้ทุกคำเลย ดีต่อสุขภาพเนี่ยดูหนังเกาหลีที่บ้านอะซีรีส์เกาหลีที่บ้านนะทำอันนี้เสร็จปั๊บนะ เราตตักเสร็จเราเตรียมไปจานเปิดซีรีส์ดูสบายใจเลยมีใครได้ดูไอ้นี่ป่ะตู้เย็นที่มันเป็นดู YouTube ได้อะแล้วมันมีมีมบอกว่านี่นะครับตู้เย็นที่ดู YouTube ได้ราคามา หกหมื่น บาทโคตรเท่เลยแต่กูถามตัวเองว่ากูจะดู YouTube บนตู้เย็นทำเหี้ยอะไรอะ นี่ไงเหตุผลทำไอ้นี่ไปเสร็จปั๊บเปิดซีรีส์เกาหลีไประหว่างมึงทำไอ้นี่แล้วแดกเข้าไปกับมาม่าเกาหลีนะโคตรฟินผมหาเหตุผลให้คุณได้แล้วครับไปซื้อตู้เย็นนั้นเลย อ๋อเขาไม่ได้สปอนไม่ต้องไปซื้อแม่งเลยตู้เย็นนั้นน่ะ ดู YouTube ใน iPad ก็ได้ ไปซื้อเคสเคส iPad เราที่แปะตรงนี้ได้ ดีมาก ประหยัดตังค์ไป พอเราได้แล้วนะครับเราก็เอามาตัดมันจะได้เข้าสไตล์ นี่
Just to close it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on me. So don't you blame it on me. Oh, oh. You never knew how bad it was. Guess you never really cared because you said your parents never gave you hugs. And as a child you were never loved. But you made me love so hard, but then you threw it away.
กูไปงานแต่งงานมาเขาทำท่านี้กัน
ทำไมอะพี่
ตอนแรกกูนึกว่าเขาปวดฟันเว้ยเขาถ่ายนี่กูเลยงงว่ามันคืออะไรมันคือหัวใจเว้ย ใช่
แล้วอีกครึ่งหนึ่งอะ
ก็คืออย่างนี้ไปต่อให้ก็ต่อกันได้ นี่คราวนี้กูไปเกาหลีรอบนี้ไม่นี่นะไม่เป็นเนี้ย มา นี่นะครับ ฟิน แล้วก็ดูซีรีส์เกาหลีไป happy แต่อร่อยมาก ผัก Triple P หอมมาก แบบ สะอาดโคตรๆอ่ะคือสดจริง เขาก็แนะนำให้ท่านผู้ชมล้างสักแบบน้ำหนึ่งก่อนที่ท่านผู้ชมจะทานนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือพอเขาเอาผักออร์แกนิกของเขามาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะล้างก่อนทีหนึ่งอยู่แล้วก่อนเขาแพ็คนะครับแต่ว่า ก็มันไม่เสียหายอะไรที่จะล้างเพิ่มอีกทีหนึ่งแล้วกัน ผมทำแบบนี้ด้วยนะตรงนี้เรามีโกชูจังแค่แต่ผมทำที่ผมชอบที่สุดตอนกินอาหารเกาหลีคือน้ำมันงา เกลือพริกไทยดำนะครับ แต่ว่าผมจะใส่น้ำตาลลงไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะเพราะว่าบางทีมันเค็มอย่างเดียวไง จิ้มอย่างนี้ ผมชอบกินกระเทียม แปะไว้ พริกหยวก วันนี้คุณเหนอว่ะ โกชูจังหน่อย อืม อร่อย อร่อยโคตร ทำง่ายมากครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอยู่บ้าน ทำแบบนี้ดูซีรีส์เกาหลีกับ แฟนเพื่อนอะไร happy กันหมดนะครับแล้วก็เลือกผักดีๆสะอาดๆที่แพ็คมาเป็นถุงแบบเนี้ย ท่านผู้ชมเก็บไว้ในตู้เย็น อยากกินปั๊บค่อยออกมาก็ได้นะครับสบายมาก นั่นแหละครับลองไปทำกันดูนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับแล้วก็ขอบคุณ Triple P ด้วยนะครับ Triple P นะครับมีขายที่ Villa Market ทุกสาขานะครับลองเข้าไปดูได้เจอง่ายมากครับโซนผักแพ็คเป็นถุงนี้เลยกินกันดีกว่า
กินกันดีกว่า
En la cama, darse prisa en tu alma. Ratoncito en el club, no eloica. Glu, glu, glu. Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita su abuela. Si necesita.